เดี๋ยว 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 หมุนกล้องก่อน โอ้ย หิมะตกในรอบปีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หิมะตกวันคริสต์มาสพอดีเลยค่ะ ทั้งพุ้นนะคะ ตกเยอะมากเลยค่ะ ตกบ่ถึง 10 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มติดอันหญ้าแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ หิมะตกในรอบปีนะจ๊ะ มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ Christmas Day นะคะ ไปไหน <laughs> ไม่หนาวเลยนะ ไปไหน เอาเปลี่ยนรองเท้าแล้วเหรอ <laughs> เริ่มแรกเพิ่นใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งมาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นไปเปลี่ยนรองเท้าแล้ว <laughs> โอ้ย Merry Christmas นะคะทุกคนค่ะ เบิ่งหิมะตกหนักๆ นะคะ ออกไปย่างไกลๆ บ้านบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันบ่มีเน็ตค่ะพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้นะคะ มันออกมาทางนอกเมืองนะคะ มันสิบ่มีเน็ตนะคะพี่น้อง ตื่นเต้นจังเลยค่ะ วันคริสต์มาสนะคะ มีความสุขมากๆ นะคะพี่น้องคะ บรรยากาศสวยงามจ้า อุ้ย ตกหนักๆ นะคะพี่น้อง ตกหนักๆ นะคะ ย่างไปไกลบ้านบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าสัญญาณเน็ตมันสิหายนะคะ เพราะว่าอันตอนนี้ใช้ไวไฟอยู่บ้าน ใช้ไวไฟอยู่นะจ๊ะ โอ้ย ตกหนักมากเลย อยากออกไปเล่นกับน้องนีน่านะคะ พู้น นางย่างอยู่พู้น เอาลิ้น แลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมา เลีย เลียหิมะแล้ว ลอง ไม่ใช่เลียหิมะ ลองรับหิมะว่าซั่น ทำได้ไหมลูก เฮ้ย ลูกสาว อ้า <laughs> ตกหนักมากเลย เป็นไงคะลูกหนาวไหม อยากย่างไปเล่นกับลูกเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนี้อยู่ทางนี้อยู่บ้านแม่น้องนีน่ามันออกจากชานเมืองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นย่างไปไกลหลาย คันมันย่างไปไกลหลาย สัญญาณเน็ตมันก็สิหายค่ะ เพราะว่าแม่น้องนีน่าไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวสิลองไลฟ์ เดี๋ยวสิลองอัดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดมัน เน็ตมันบ่เพียงพอนะคะ อุ้ย ตกหนักเลย ตกหนักเลย Merry Christmas ทุกคนนะคะ เบิ่ง โอ้ย ได้ยินเสียงเด็กน้อยบ่คะ ได้ยินเสียงเด็กน้อยบ่ เด็กน้อยเพิ่นออกมาเล่น เพิ่นออกมาเล่นหิมะกันนะคะ